เราก็จัดให้มีนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องวันกตัญญูเชิดชูบรรพบุรุษ
อืม
เนื่องจากสี่ห้าหกนี่นะเป็นวันเชงเม้งของคนจังหวัดตรัง
ครับ
นะ คนจังหวัดตรังไม่เหมือนที่อื่นนะ
อ่า
บรรพบุรุษนี่ถือว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
นะ ที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะมารวบรวมญาติกันในวันตรุษจีน
อืม
นะแต่จังหวัดตรังเนี่ยถือสาว่า
มา ต้องมาเชียงเม้ง
ถ้าวันกราบไหว้บรรพบุรุษเนี่ยว่างอยู่ที่ไหนต้องมานะ
อืม ฮะ
เป็นเป็นประเพณีที่ไม่เหมือนที่อื่นนะ
ครับ
แล้ววันที่หกเนี่ยวันที่หกก็เป็นวันจักรีนะ
อ่า
ในงานนี่เราก็จะจัดให้มี นิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องเชื้อพระวงศ์ทั้งหมดนะตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้ารัชทายาทอะไรต่างๆเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละสมัยเนี่ยเราก็จะมีนิทรรศการให้ดู
อืม ครับ
นะ วันที่สิบเนี่ยก็เป็นวันสำคัญของจังหวัดตรัง
อ่า
คือวันยางพาราวันพญารัชดานุประดิษฐ์นะ
อ๋ออ่าฮะ วันที่ยางพารามาปักหลัก
อ่า อ่าต้นแรกอยู่ที่จังหวัดตรัง
อยู่ที่นี่นะครับ ครับ
แล้วยางพารารุ่นแรกนี่นะก็ปลูกอยู่ในเมือง วันนี้เรายังสามารถมองเห็นได้ที่สวนสาธารณะสระกระพังสุรินทร์เนี่ย เราจะเห็นต้นยางต้นมโหฬารเนี่ยนะต้นเป็น
ครับ
สองคนโอบอะไรนี่นะ
อัน อันนี้ยางพาราต้นแรกเนี่ยนะฮะที่มาลงหรือหรือว่า
รุ่นแรกฮะ
รุ่นแรก
ต้นแรกนะเขาบอกว่าที่ ปลูกนี่นะ
ครับ
อยู่ที่กันตัง
อ๋อฮะ
นะแต่ว่ารุ่นแรกนี่นะที่เห็นที่กันตังอ่ะจะต้นนิดเดียว
ครับ
แต่ถ้ามาดูที่สระกระพังสุรินทร์นะหรือที่อนุสาวรีย์นี่
อันนี้ต้นใหญ่
ต้นใหญ่มากฮะ
ฮะฮะ
ต้นใหญ่มากฮะต้นเป็น ใหญ่กว่าใหญ่เป็นรถหกล้อสิบล้อฮะต้น
แล้วเราจะจัดงานอะไรวันยางพารา
บันยางพาราใช่ไหมฮะเราก็จัดจัดนิทรรศการเกี่ยวเรื่องประวัติพญารัศดา คุณูปการซึ่งพญารัศดาเนี่ยได้ทำไว้
ฮะ
แล้วในวันนั้นเนี่ยก็จะมีงานเชงเม้งพญารัศดา
อ๋อฮะ
นะ ที่จัดที่อนุสาวรีย์พญารัศดานุประดิษฐ์นะครับ
ครับ
ก็เป็นเป็น ช่วงเวลาที่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมไทย
ฮะฮะ
แล้วถัดมาเนี่ยนะวันที่สิบสามก็เป็นวันผู้สูงอายุ
อืม
นะซึ่งยังมีชีวิตอยู่นะเราก็จัดให้มีการรดน้ำดำหัว
ครับ
นะแล้วก็มีเทศกาลสงกรานต์นะครับ
อืม
ส่วน ถัดไปนะวันที่ยี่สิบสี่เมษาเป็นวันเทศบาลนะฮะ เราก็จะจัดให้มีมหกรรมอาหารตรังดังทั่วโลกนะฮะ คือจังหวัดตรังนี่นะฮะ มีอ่า มีเอ่อเขาเรียกว่าภาษาพื้นเมืองเนี่ยเขาเรียกจุงเป๋านะจริงๆก็คือ หัวหน้ากุ๊กที่รับทำกับข้าวตามงาน
ฮะ
นะฮะเหมือนกับโต๊ะจีนที่นครปฐม
เหมือนโต๊ะจีนนครปฐมอืมอืม
นะ แต่โต๊ะจีนที่นครปฐมนี่นะประธานโต๊ะจีนนครปฐมก็คือโกแก้วก็คนจังหวัดตรัง
ครับ
นะครับ
เอาไปจากจังหวัดตรังแล้วไปอยู่นครปฐม
ชื่อโกแก้วฮะเป็นคนจังหวัดตรัง นะฮะ
อ๋อฮะ
แล้วก็เราสังเกตดูนะฮะอาหารอร่อยแทบทุกจังหวัดนะฮะที่มีชื่อเสียงเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นร้านน้องโจ๊กที่กระบี่อะไรนี่นะก็เป็นคนจังหวัดตรัง
ฮะ
นะร้านกันเองที่ภูเก็ตก็เป็นคนจังหวัดตรังนะฮะ
อ๋อ
หลายๆที่นะที่มีคนจากจังหวัดตรังไปสร้างชื่อเสียงหรือแม้แต่ร้านปอกุ้งเผาในในสาธารณรัฐประชาชนลาวนี่นะ
ฮะ
คุณสุทินเนี่ยก็เป็นคนจังหวัดตรัง
อ๋อ
นะ
มีฝีมือในการปรุงอาหาร
อ่าครับ คือมันมาในเลือดในเนื้อใน ดี เอ็น เอ ฮะ
อ่า
นั้นคนที่ทำกับข้าวจังหวัดตรังเนี่ยถ้าท่านได้สังเกตเนี่ยนะจังหวัดตรังเนี่ย ในงานศพก็ดีงานแต่งงานก็ดีเนี่ยจะมีการประชันกับข้าวกันโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
คนนี้ต้องอ่าแกงคั่วกลิ้งมาอันนี้แกงส้มอันนี้แกงอะไรต่าง
ฮะ เขาเขาจะมีคนทำกับข้าวเนี่ยอยู่เยอะนะฮะ
อืม
ตอนนี้เราเนี่ยจะจัดให้มีการแข่งขันกันในวันดังกล่าววันเทศบาล
แข่งขันกันปรุง
ฮะ
ทำกับข้าวเนี่ยนะฮะ
โดยเราจะแบ่งออกเป็นโต๊ะจีนนี่นะฮะหนึ่งพันโต๊ะ นะฮะแต่ละคนเนี่ยนะซึ่งคัดเลือกมาแล้วเนี่ยก็จะรับทำไปห้าสิบโต๊ะห้าสิบโต๊ะแล้วขายโต๊ะจีนให้กับคนทั้งเมือง
อ่า อ๋อ อืมอืม
แต่โต๊ะจีนที่ว่านี่ก็เป็นราคาประหยัด
ครับ
อาจจะโต๊ะสักเก้าร้อยพันอะไรเงี้ยนะฮะแต่
ก็มากินกันได้เก้าคนสิบคน
นะมีอาหารประมาณสักห้าถึงเจ็ดอย่างอะไรเงี้ยประมาณเจ็ดอย่าง
อืม
นะก็ประชันอาหารพื้นเมืองซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วเช่นเกาหยุกนี่ก็เป็นอาหารพื้นเมืองหมูย่างก็เป็นอาหารพื้นเมือง
แล้วเดี๋ยวเขาหยุกคืออะไร
คือเป็นหมู ที่ใช้เต้าหู้ยี้เป็นเครื่องปรุง
อ่า
นะถ้าถ้าถ้า ท่านมาเนี่ยต้องไปทานที่งานศพถึงจะมี
อ๋อ
<laughs> งานศพงานแต่งงานถึงจะมี
อ่า ไม่ได้ปกติเนี่ยไม่มีขายตาม
ไม่ไม่มีขายตามท้องตลาด
ทั่วไป อ่าฮะ
ไม่ไม่ค่อยได้ทำ
อ่าอ๋อ
นะ แล้วก็เป็นเป็นหมูสามชั้นใส่กับเผือกใส่กับ
อืม
เต้าหู้เต้าหู้นะใช้เครื่องปรุงเป็นเต้าหู้ยี้นะฮะ อาจจะใส่เห็ดเห็ดเข้าไปบ้างนะแต่แต่อร่อยฮะ
อืม
ไม่มีที่อื่นนะ
ฮะ
แล้วก็หมูย่างวัวหัน
อ่าหมูย่างไม่ไม่ต้องพูดถึงแล้วหมูย่างเนี่ยแน่นอนคนรู้จักกัน
อ่า แล้ววัวหันที่นี่นะผมก็พยายามเผยแพร่นะวัวหันที่จังหวัดตรังนี่ก็อร่อยที่สุดในโลก
อืม
อิตาลีมาวันก่อนผมก็ให้ทานวัวหันที่บ้านเพื่อนผู้ว่าเมื่อวันที่เจ็ดนะ
มันมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงวัวหันมันก็ไม่เห็นมีอะไรที่แตกต่างกัน
อ๋อเครื่องปรุงฮะวัวหันที่เขาวิเศษจังหวัดตรังเนี่ยอร่อยมากฮะผมบอกไม่ถูกว่าอร่อยยังไง
อ่า อ่า <laughs> ต้องไปชิม
แต่ว่าวันที่ยี่สิบสี่นี่นะฮะ เราเนี่ยจะจัด ซุ้มอาหารอร่อยเพื่อจำหน่าย
อืม
นะครับ ไอการประชันโต๊ะจีนนี่เราขาย
ฮะ
อาหารที่เราเห็นว่าเป็นเจ้าอร่อยเนี่ยเราจะเชิญเขามาขายเช่นวัวหันเนี่ยเราจะให้เขามา
ฮะ
สาธิตแล้วก็ขายในในงานนะครับ
อืมอืม
หมูย่างเนี่ยเราจะให้เขามาขายในงานนะฮะ อาหารบางอย่างนี่ที่เป็นอาหารพิเศษของคนตรังเนี่ยซึ่งซึ่งไม่มีที่อื่นเนี่ยเราจะให้เขามาเผยแพร่ในงาน
ครับ
เช่น อะไรนะ พวก อะไรนะมันเป็น
อาหารแบบพื้นบ้าน
อาหารพื้นบ้านนะเป็น
อ่า ที่ที่ที่อื่นไม่ค่อยมี
ครับที่อื่นไม่มีมันมีอีกหลายอย่างฮะมีอีกหลายอย่างมากฮะ
ฮะ
ในในงานอาจจะพบกับเทศกาลอาหารตรังซึ่งจะเผยแพร่ออกไปทั่วทั่วทั่วประเทศนะ
อืม เดือนเมษายนจะมีกิจกรรมเยอะเลยเท่าที่ฟังดู
ครับ
ตั้งแต่ต้นเดือนไปไปจนถึงกลางเดือนก็มีกิจกรรมไปเรื่อยๆ
ฮะ อ่า
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะส่วน เร็วๆนี้นะเราก็จะมีเทศกาลแห่งความสุข
ครับ
เทศกาลแห่งความสุขที่ว่านี่ก็เป็นช่วงตรุษจีนถึงวันวาเลนไทน์
อืมประมาณ
จังหวัดตรังนี่จะมีงานวิวาห์ใต้สมุทรท่านบนนึกออกไหมฮะ
อ่า อ่าอันนั้นก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
เราเนี่ยจะจัดงานในเมือง
อืม
ให้เป็นงานเทศกาลแห่งความสุข อ่าจะใช้ชื่อว่าตรังเฟสติวัล
อืม
นะครับแล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องวันตรุษจีน
ครับ
นะครับตั้งแต่วันที่เจ็ด แปด เก้า สิบถึงสิบห้าจนถึงวันวาเลนไทน์
อืม
นะเรียกว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุข
ฮะ
ก็จะจัดไฟประดับเมืองจะจัดกิจกรรมบนเวทีมีการประกวด ต่างๆมีการละเล่นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องประวัติความเป็นมาของ เอ่องานตรุษจีนมีการรับไหว้องค์พระ
อืม
นะซึ่งเป็นความหลากหลายทางประเพณี
ครับ อืม
นะครับ
มี
แล้วก็จัดต้นไม้จัดดอกไม้จัดไฟให้สวยงามในเมือง
อืม
ครับ
ครับมีกิจกรรมเยอะเลยนะฮะเข้ามาเป็นนายกได้เพียงหกเจ็ดเดือนเนี่ยมีคิดงานคิดการขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูแลพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดตรัง
ครับ อ่า ครับแล้วในเมืองตอนนี้นะมีเรื่องที่เรา ทำไปแล้วทำเสร็จแล้วก่อนท่านนายกยิ่งลักษณ์อีกก็คือเรื่อง Wi-Fi นะฮะ
Wi-Fi อ๋อ
ตอนนี้เราติดไปหนึ่งร้อยหกจุด Access Point นะฮะ ซึ่งเอ่อเท่าที่ผมตรวจสอบนี่นะฮะ ทุกจังหวัดนี่นะฮะ จังหวัดตรังจะมีจุด Access Point มากที่สุด
ครับ
นะฮะคือสามารถใช้ได้ต่อเนื่องในเมือง เอ่อในรอบเมืองเนี่ยแทบทั้งหมด แล้วเรามีแนวโน้มจะติดเพิ่มเติมตามจุดที่เป็นชุมชนต่างๆให้ครบนะฮะเพื่อจะได้ครอบคลุมพื้นที่ช่วยลดค่าใช้จ่าย
ครับ อ๋อ ใครใครใครเข้ามาในพื้นที่จังหวัดตรังก็ใช้ Wi-Fi ได้
นะเป็นรัฐสวัสดิการซึ่งผมคิดว่าประชาชนคนตรังควรจะได้รับ ผมก็ฉุกใจคิดเรื่องนี้ขึ้นมานะเนื่องจากว่าผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลเนี่ยท่านเคยปรารภกับผมบอกว่า
อืม
ในวิทยาลัยพยาบาลตรังนี่นะใช้เงินในการใช้จ่ายเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยแสนกว่าบาท
ครับ
เราก็เลยประสานงานกับ ที โอ ที
อ่า
นะครับ ต่อรอง กับ ที โอ ที ว่าเราไม่ลงทุนนะ
อ่า
ให้ ที โอ ที ลงทุนแล้วเราเช่านะแล้วซ่อมแซมนะครับ เเขาก็ ต่อรองกันจากจุด จุดหนึ่งซึ่งปกติเขา ห้าพัน เนี่ยเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย แต่เราติดหนึ่งร้อยจุดขึ้นไป
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ใช้งานมาแล้วสองเดือนนะครับแล้วก็เรากำลังจะติดเพิ่มเติมใน
อืม
ใน เดือนนี้นะครับ
ครับ
อีกประมาณยี่สิบจุดนะครับ
อืม
อนอกจากนี้นะครับนอกจากนี้นะครับ ในเมืองนี่นะฮะประมาณเดือนเมษายนนี่นะฮะเราจะ สร้างความร่วมมือกับบริษัทเอกชนตอนนี้ให้เขาเสนอรายละเอียดอยู่ ในเมืองนี่นะฮะ รอบในเนี่ยเราจะให้ลดการใช้ไวนิลนะฮะ
ฮะ
โดยติดจอ แอล อี ดี เนี่ยขนาด ขนาดใหญ่นะฮะประมาณ สามคูณ สองจุดแปด
ครับ
จำนวน แปดถึงสิบสอง จุด
ฮะ
โดยที่เทศบาลจะไม่ออกค่าใช้จ่าย
อืม
แต่จะ ให้เอกชนมาลงทุนแล้วแบ่งรายได้ กับเทศบาล
กับเทศบาล
ครับ
ให้เอกชนมาตั้งจอ
นะ
แอล อี ดีที่ตามสี่แยกทั้งหลาย
แอล อีดี ครับประมาณ แปดถึงสิบสองจุด
แล้วก็ใครจะบริษัทเอกชนหรือห้างหุ้นส่วนทั้งหลายจะโฆษณาก็ไปขึ้นจอ
นะ เกิดขึ้นจอ แอล อี ดีโดย
ไม่ต้องไปทำไวนิล
ฮะไม่ต้อง
อืม
และเทศบาลเนี่ยก็จะมีเวลาซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ได้จากจอ แอล อี ดี นี้ประมาณ
ฮะ
ห้า ชั่วโมงในหนึ่งวัน
อืม ครับ
นะ ในส่วนของ อื่นๆนี่นะฮะก็ให้เป็นเรื่องที่เอกชนเขาลงทุนแล้วเขาหวังผลประโยชน์นะแต่ว่าจะต้องมีส่วนแบ่ง
อืม ครับ ให้เทศบาล
การตลาดให้กับเทศบาลเนี่ยประมาณ
ให้เทศบาล
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะกำลังต่อรองรายละเอียดกันอยู่
อืม อืม
โดยเราไม่ต้องลงทุนนะซึ่งถ้าใช้งบลงทุนตรงนี้ต้องลงทุนประมาณ
ฮะฮะ
สามสิบ ล้านนะครับ
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นแนวคิดใหม่ซึ่งเราต้องการทำจังหวัดตรังให้เป็นเมืองที่ High Technology แล้วก็ Low Pollution นะครับ
อ่า
นอกจากนี้กล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยเราก็จะลงมือติดตั้งในเดือนเมษาที่จะถึงนี้ด้วย
ครับ
นะครับ
ก็ติดตั้งทั่วเมืองเหมือนกัน
ครับก็ครอบคลุมพื้นที่ฮะใช้งบประมาณประมาณ
อืม ครับ
สามสิบห้า ล้านบาทครับ
อืมครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือบทบาทของผู้นำนะครับเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครตรังนะครับก็ได้รับการเลือกตั้งเข้ามานะฮะเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็เริ่มต้นเริ่มต้นการทำงานนะฮะเราจะเห็นว่าบทบาท โดดเด่นทีเดียวนะครับเป็นผู้นำเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำหน้าที่ดูแลเทศบาลนครตรังนะครับ ก็เราต้องจับตาดูบทบาทของนักการเมืองและก็คนรุ่นใหม่นี้ต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับท่านนายกครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เอาละครับวันนี้หมดเวลานะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ